จอมมารใกล้ตายเลเวล 999,999 ตอนที่ 279
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดแล้วก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนักขอรับยูฮูยาฮู
นั่นมัน อึ้ง ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากอึ้ง ว้าวดาบมันได้ยอมจำนนแล้วพลังที่หล่อเลี้ยงมันมาตลอดกว่าหลายปีได้ถูกกระชากออกไปโดยท่านผู้อาวุโส ในโลกแห่งดาบมันเรียบง่ายกว่าโลกของคนมากผู้ที่ชนะก็จะกลายเป็นผู้คุมกฎส่วนผู้แพ้ก็จะถูกลดสถานะลงไม่ต่างอะไรกับโจรผู้ร้าย ใช่แล้วล่ะดาบมารมันได้ส่งต่อพลังไปให้และตอนนี้มันได้ร่วงหล่นลงสู่พื้นใครจะไปคาดคิดกันล่ะว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ ในตอนนี้ดาบมารยังคงสั่นสะเทือนอยู่บนพื้นและในตอนนั้นเองคำจารึกทั้งหลายยังคงพุ่งเข้าหาอาวุธนิรนามนั่นต่อไป คำจารึกที่พุ่งไปหาอาวุธนิรนามนั้นมีจำนวนมหาศาลเป็นอย่างมากมันได้ลอยอยู่ในอากาศจนดูคล้ายกับกลุ่มควันที่ดำหนาทึบ นับตั้งแต่ที่ข้าได้รับอาวุธนิรนามนี่มา สิ่งที่ข้าได้ศึกษาเกี่ยวกับมันก็คือความคมรวมไปถึงระดับของอาวุธชิ้นนี้ แต่ว่าในตอนนี้อาวุธนิรนามที่ได้รับพลังพวกนี้ไปมันจะแข็งแกร่งและมีความคมมากขึ้นขนาดไหนกัน หลังจากนั้นสักครู่ต่อมาในที่สุดดาบมันก็หยุดสั่นก่อนที่จะวางราบลงบนพื้นคำจารึกทั้งหมดเองก็หายไปแล้วด้วยเช่นกัน ฉันสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในตอนนี้สีแดงเข้มบนอาวุธนิรนามนี้มันเป็นประกายเจิดจ้าออกมาอย่างชัดเจน ดูเหมือนว่าอาวุธนิรนามเล่มนี้มันจะยาวขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วระดับของมันในตอนนี้ล่ะคงจะไม่สามารถยืนยันแน่ชัดสำหรับเรื่องนี้ได้ เปลี่ยนร่าง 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 แม้ว่าจะเปลี่ยนเป็นอาวุธชิ้นอื่นแต่ก็มีเพียงดาบเท่านั้นที่ยังคงมีพลังของคำจารึกล้อมรอบเอาไว้ อาวุธนิรนามในรูปแบบดาบมันมีพลังมากกว่ารูปแบบอื่นๆแล้ว ดูเหมือนว่ามันยังมีศักยภาพที่สูงได้มากกว่านี้เพราะแบบนั้นก็เลยยังไม่รู้ระดับของมันสินะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่เวลามาศึกษาอาวุธนิรนาม ข้าได้เสียเวลาจัดการกับดาบเล่มนี้ไปเป็นเวลานานมากหลังจากที่คำนวณดูแล้วข้าได้ใช้การ์ดป้องกันไร้ที่ติไป2 ใบ ในการต่อสู้ในครั้งนี้ตัวข้ายังไม่ได้รับแต้มบุญอะไรเลยกลับมาแม้แต่คะแนนเดียวด้วยซ้ำนี่มันถือว่าเป็นอะไรที่ขาดทุนย่อยยับ ม่านพลังแห่งดาบทั้ง7ที่อยู่บนพื้นในตอนนี้มันไม่ได้ส่องแสงสว่างอีกต่อไปไม่มีวี่แววว่ามันจะถูกใช้งานกลับมาได้อีก ตอนนี้หลุมฝังศพที่เคยมีก็ได้แตกสลายไปแล้วไม่มีอะไรอย่างอื่นเหลืออยู่นอกจากโซ่ทั้ง8ที่ขาดออกจากกัน มีเพียงแค่ดาบไม่กี่เล่มเท่านั้นที่ยังไม่ได้รับความเสียหาย ดาบที่ยังเหลือรอดอยู่ในตอนนี้มันล้วนแล้วแต่เป็นดาบชั้นดี ขอบคุณมากขอรับท่านผู้อาวุโส ขอบคุณมากขอรับท่านปรมาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณของข้า ท่านช่างมีพระคุณเหมือนกับพ่อแม่แท้ๆได้โปรดรับความเคารพจากพวกเราด้วยเถิด
ติ๊งได้รับการเคารพบูชาจากคน 15 คน ได้รับรางวัลแต้มบุญ 150 แต้ม
เฮ้ย พวกนี้มันบ้าไปแล้วหรือไง ข้าเนี่ยนะช่วยพวกแกเอาไว้ ตอนนี้ผู้ฝึกยุทธจากสี่สำนักใหญ่ต่างก็ถูกกำจัดไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงแค่ผู้ฝึกยุทธจากนิกายย่อยๆเท่านั้น ข้าไม่จำเป็นจะต้องสังหารพวกเขาหรอกมั้ง เพราะว่าถึงยังไง พวกเขาก็คงจะไม่เป็นภัยสำหรับข้า ในขณะที่ลู่โจกำลังจะเดินไปหยิบดาบมาร ในตอนนั้นเองกงหยวนก็ได้พลิกร่างกายของเขาก่อนที่จะลุกขึ้นนั่ง นี่มันเกิดอะไรขึ้น นานแค่ไหนแล้วที่ข้าไม่ได้สติ และม่านพลังแห่งดาบทั้งเจ็ดอยู่ที่ไหนกัน เอ๊ะ และทำไมดาบมารนั่นมันถึงวางอยู่บนพื้นแบบนั้นกันล่ะ ดูเหมือนว่าสมองของข้าจะได้รับการกระทบกระเทือนนิดหน่อย ใช่แล้วข้าจำทุกอย่างได้แล้ว ก่อนที่ข้าจะหมดสติไปข้าได้คว้าดาบมารเอาไว้ ตัวข้าได้พ่ายแพ้กับดาบมารเล่มนั้นก่อนที่จะร่วงหล่นลงสู่พื้น โชคยังดีที่ตัวข้าได้รับการปกป้องจากลูกประคำทั้งหลาย ข้าในตอนนี้จึงไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายนัก ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นเจ้าเองอย่างนั้นเหรอ โอ้ กงหยวน จะไม่มีใครสามารถแตะต้องดาบเล่มนั้นได้ ดาบเล่มนั้นมันเป็นของข้าแล้ว ข้าไม่สนใจหรอกนะ ว่าเจ้าจะสามารถทำลายม่านพลังแห่งดาบทั้งเจ็ดได้อย่างไร ข้าจะเป็นผู้เอาดาบมาเล่มนี้ไปเอง โอ้อย่างนั้นเหรอ ข้าล่ะรู้สึกดีใจจริงๆ ที่เจ้ากงหยวนนี่มันยังไม่ตาย ตอนนี้เท่ากับว่าข้ามีโอกาสได้แต้มบุญแล้วนะสิ เอ๊ะ ดูเหมือนว่ากงหยวนจะไม่รู้ว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมเขาถึงกล้าพูดแบบนั้นกับท่านผู้อาวุโสกันล่ะ ประสก ข้ารู้สึกขอบคุณเจ้าจริงๆที่สามารถทำลายม่านพลังแห่งดาบทั้งเจ็ดนั้นให้ แต่ดาบเล่มนี้นั้น มีเพียงผู้ที่มีความสามารถอย่างข้าเท่านั้นที่จะสามารถใช้งานมันได้ ข้าเคยพูดไปแล้วนะ วิถีพุทธก็คือวิถีพุทธ และวิถีปีศาจก็คือวิถีปีศาจ วิถีพุทธปีศาจของเจ้าหน้า มันไม่ใช่วิถีพุทธที่แท้จริงหรอกนะ นี่เจ้ากำลังสั่งสอนข้าถึงเรื่องการฝึกยุทธอย่างนั้นเหรอ เจ้าอาจจะเคยเห็นวิถีพุทธปีศาจมาก่อน แต่ของเหล่านั้นมันก็เป็นเพียงแค่ของเด็กเล่น วิชาเหล่านั้นไม่สามารถเทียบเคียงข้าได้เลยแม้แต่น้อย ข้านั้นเป็นเพียงแค่คนเดียวและคนแรกในโลกที่สามารถฝึกฝนวิถีพุทธปีศาจจนสำเร็จได้ วิถีพุทธปีศาจของข้านั้นไม่มีใครสามารถเทียบเคียงได้หรอกนะ เฮ้อ เจ้านี่มันกบในกะลาจริงๆ เดี๋ยวข้าจะสอนเจ้าเองก็แล้วกัน ว่าอะไรกันคือวิถีพุทธปีศาจ แม้ว่าพลังที่ข้าสัมผัสได้จะไม่ได้มีความผันผวนอะไรรุนแรงมากมายนักแต่ถึงแบบนั้นตัวข้ากลับรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ปลอดภัย มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตอนที่เผชิญหน้ากับภัยอันตราย ท่านอาวุโสท่านนี้เขาเป็นใครกันพลังของเขาทัดเทียมได้กับกงหยวนท่านผู้อาวุโสเป็นนักบวชชาวพุทธคนละวิหารกันอย่างนั้นเหรอ ก่อนหน้านี้มีข่าวมาว่าวิหารแห่งความว่างเปล่าได้ขัดแย้งกับวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์หลังจากวิหารแห่งความว่างเปล่าส่งคนไปลงโทษวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างสี่นักบวชศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งทุงไปก็ถูกฆ่าตายจนหมด วิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ได้ยุบตัวลงจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เลยว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ทุกคนต่างก็รู้ดีกันว่ามันเกิดความบาดหมางบางอย่างในระหว่างวิหารพุทธด้วยกัน เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> พลังฝ่ามือความเล็กจิ๋วนั่นมันคืออะไรกัน นี่มันคือสิ่งที่เจ้าเรียกว่าพลังวิถีพุทธปีศาจอย่างนั้นเหรอ <laughs> นี่มันก็ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้โหโอ้โหเมื่อฝ่ามือมันเคลื่อนตัวไปได้ครึ่งทางพลังฝ่ามืออันเล็กจิ๋วก็ได้ขยายใหญ่ขึ้นพลังฝ่ามือมันได้ขยายขนาดจนมีขนาดพอๆกับตัวของกงหยวนท้ายที่สุดแล้วมันก็ขยายไปจนมีขนาดหลายฟุตพลังฝ่ามือขนาดเล็กมันได้กลายเป็นสุดยอดพลังฝ่ามือไร้ความกลัวไปแล้วตั้งแต่เมื่อไรกันที่ชาวพุทธเต็มไปด้วยยอดฝีมือเช่นนี้นักบวชผู้ปลีกตัวจากโลกมีพลังมากมายถึงขนาดนี้ได้อย่างไรกัน ก็แค่สุดยอดพลังฝ่ามือไร้ความกลัวมันจะไปทำอะไรข้าได้กัน พลังพระพุทธองค์กายาทองคำ เอ๊ะเอ๊ะ นี่มันจะใหญ่เกินไปหรือเปล่า โอ้โหสุดยอดพลังฝ่ามือไร้ความกลัวมันได้ขยายขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกครั้ง พลังพระพุทธองค์กายาทองคำมันเหมือนกับของเด็กเล่นในทันทีเมื่อถูกพลังฝ่ามือสีดำโอบล้อมเอาไว้ ไม่จริงไม่จริง
ปิ๊ง ท่านได้สังหารผู้ฝึกยุทธขั้นหยวนเสินเจีย ได้รับรางวัลแต้มบุญ 1,500 แต้ม
ไงล่ะไงล่ะพวกเจ้าทุกคนอึ้งเลยดิ สุดยอดด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวกงหยวนก็กลายเป็นฝุ่น ก็นะถ้าปล่อยให้เขามีชีวิตรอดการเดินทางของข้าในครั้งนี้ก็คงจะขาดทุนแย่ โอ้โหพูดไม่ออกบอกไม่ถูก โอ้ท่านจอมมาร เฮ้เฮ้เฮ้ไอ้เจ้าคนไร้ยางอาย นั่นอาวุธของเจ้ามันหล่นอีกแล้วดูอาวุธของตัวเองบ้างเถอะ โอ้พระเจ้าโอ้ท่านจอมมารยอดฝีมือขั้นหนึ่งจากวิหารชาวพุทธทั้งสี่เจ้าอาวาสจากวิหารแห่งความว่างเปล่าผู้ที่ฝึกฝนพลังวิถีพุทธปีศาจคนแรกในประวัติศาสตร์ตอนนี้กงหยวนได้เสียชีวิตแล้ว ฮะขี้โม้ไปทั่ว เจ้านั่นมันเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ฝึกฝนพลังวิถีพุทธปีศาจคนแรกได้ยังไงกันทุย ทุย ท่านผู้อาวุโสในยามที่ท่านเคลื่อนไหวทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนถูกคลี่คลายได้อย่างง่ายดายข้าเจียงอาเฉียนไม่เคยรู้สึกประทับใจใครเท่ากับท่านผู้อาวุโสมาก่อนเลยจริงๆนั่นไงล่ะพอมันคืนสติกลับมาได้มันก็เลียทันทีเลียอีกแล้วไอ้เจ้าคนไร้ยางอายเอ้ย
ติงท่านได้รับลูกประคำอธิษฐานของชาวพุทธจำเป็นจะต้องขัดเกลาเพื่อใช้งาน
ขอบคุณมากขอรับท่านผู้อาวุโสขอบคุณมากขอรับท่านปรมาจารย์ การได้รับลูกประคำนี่มันเป็นผลลัพธ์ที่ข้าไม่ได้คาดคิดเอาไว้ แต่ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายสำหรับข้าที่ข้าไม่อาจรับรางวัลสำหรับการคารวะเป็นครั้งที่สองได้ หืม ดาบมารเล่มนี้มันกำลังสั่นไหว ทำไมเป็นอะไร มานี่ ออร่าความเย็นยะเยือกของด้ามจับมันได้ไหลเข้าสู่ฝ่ามือและไหลมาถึงกระดูก อย่างที่คาดคิดไว้ ดาบเล่มนี้ไม่ใช่ของธรรมดาช่างเป็นอะไรที่วิเศษจริงๆ